สวัสดีครับ ช่างทีจากร้าน Smile IT Service นะครับผม วันนี้มากับเครื่อง MacBook 12 นิ้ว A1534 นะครับผม เครื่องนี้มาในอาการที่ Touchpad หรือ Tackpad เนี่ยครับไอตัวชิ้นนี้นะครับ ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ คือเวลาลูดไปอย่างเงี้ยครับ มันไม่ค่อยตามมือ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ลื่นๆปกติเลยครับ ตามมือได้แล้ว นี่ครับ อันนี้ตัวเก่าของเขาจะดูแบบเคลอะๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อย เครื่องสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม ครับสำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับผม เครื่อง MacBook มีปัญหาสามารถเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้นะครับผม หรือทักมาทาง Facebook หรือ Line แอดได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ